สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ หายกันไปนานเลยนะหนึ่งเดือนนะ อาจารย์งานยุ่งมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้กลับมาแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆ จากคลิปนี้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงของเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ ค่าครูนะคะ พิเศษมากๆเลยช่วงนี้ และมีวอลเปเปอร์เสริมดวงแถมด้วยนะคะ อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ วอลเปเปอร์ที่เสริมดวงแถมเนี่ย ไม่ใช่วอลเปเปอร์รวมนะคะ เป็นวอลเปเปอร์ที่ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ ของคนที่มาดูดวงเลยนะคะ เป็นวอลเปเปอร์เฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นโปรพิเศษมากๆเลย อย่าลืมทักกันเข้ามาเยอะๆนะ มาต่อกันที่ชาวราศีธนูเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเลยนะ ชาวราศีธนูนะเอามาเรื่องการงานกันก่อนเลยนะ การงานของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ว้าว ชาวราศีธนูการงานนะคะ คุณในช่วงนี้นะ ใครที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานส่วนตัวนะคะ ทำอะไรจะต้องรู้จักผิดชอบชั่วดี อะไรที่ไม่ดีอย่าเข้าใกล้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณเนี่ยไปจับ หรือว่าทำอะไรที่มันไม่สุจริตเนี่ยค่ะ เอ่อ การงานของคุณนะคะจะดิ่งลงทันทีเลยนะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครที่ทำดีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ การงานของคุณนะคะจะค่อยๆเติบโตขึ้น ใครที่ ทำงานประจำก็จะมั่นคง และยิ่งอายุงานเยอะขึ้นนะคะ งานคุณเงินคุณนะคะ ก็จะยิ่งดีและมั่นคงยิ่งขึ้นไปนะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ การงานนะคะจะค่อยๆเติบโตขึ้นค่ะ และนี่นะคะจะเป็นงานที่ทำให้คุณนะคะสามารถอยู่ได้เลยด้วยซ้ำนะ ช่วงนี้นะคะใครอยากเสริมดวงเรื่องการงานนะ อาจารย์แนะนำให้ไปทำบุญหรือว่าสวดมนต์นะคะ แล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ท่านจะยิ่งช่วยเสริมให้คุณนะคะ การงานมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขึ้นนะ และในช่วงนี้ชาวราศีธนูมีโชคเกี่ยวกับการงานด้วยนะคะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้คุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานต่างๆนะคะ หรือใครนะคะคิดการใหญ่อะไรไว้ ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีธนูอย่ารอช้าลุยได้ลุยเลยนะคะ ต่อไป มาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินของชาวราศีธนูค่ะ จะมีค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ ชาวราศีธนูในเดือนนี้นะ เอ่อ แล้วก็คุณเป็นคนที่ ใจอ่อน เวลามีใครเข้ามาหยิบยืมเงิน หรือว่ามาขอความช่วยเหลือนะคะ คุณมักจะช่วยเหลือเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ขึ้นมาเตือนว่าในช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมเงิน อย่าให้ใคร เอ่อ ยืมของนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะได้คืนยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยืมเงินนะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายฉับพลัน ค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนมาก่อน แต่คุณสามารถที่จะหมุนเงินได้นะ หมุนเงินได้นะคะ แล้วก็ใครนะคะอยากเสริมดวงนะคะ เอ่อ ให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะ จะดีมากๆเกี่ยวกับการเงินของคุณนะคะ หรือไม่ก็จะมีผู้ชายที่อายุมากนะคะ เข้ามาช่วย support ในเรื่องของการเงินคุณนะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ดูสิในช่วงเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณอะ ทั้งการงานการเงินเลยอะ มันจะมีโอกาสมาในเรื่องของการงาน และมันจะเป็นโอกาสที่คุณจะสร้างเรื่องเงินได้ สร้างโอกาสในเรื่องการเงินได้ในช่วงเดือนนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เห็นว่าไพ่แบบเนี้ยควรที่จะลุกขึ้นมาทำได้แล้วนะ ใครที่นอนซมอยู่นะคะ หรือว่ากำลังท้อแท้กับชีวิตนะ ให้ลุกขึ้นมาต่อสู้นะคะ ลุกขึ้นมาลุยนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะ ต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างค่ะ ความรักของอาจารย์จะมีทั้งหมด สาม สถานะด้วยกันนะคะ ก็คือสถานะคนโสด สอง สถานะคนมีคู่ คือคนที่คุยแล้วก็คบกันเกิน หก เดือน อาจจะแต่งงานหรือว่ายังไม่แต่งงานก็ได้นะคะ แล้วก็สถานะไม่ชัดเจนนะ คือคนที่คุยแล้วก็คบกัน ไม่ถึง หก เดือนนะจ๊ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดกันเลยจ้า คนโสด หนูยังลืมรักเก่าไม่ได้นะ ชาวราศีธนู ยังลืมคนเก่าๆไม่ได้นะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ โดดเด่นอะ คือถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามา และเป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะ แต่จะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง อารมณ์ร้ายมากๆเลยคนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามา เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง พิจารณานิดนึง ค่อยๆ เอ่อ คบหากันอย่ารีบร้อนนะคะ แล้วค่อยๆศึกษากัน ดูกันไปก่อนว่าสิ่งที่เป็นข้อดีข้อเสียของเขาแล้วก็ของเราเนี่ย หรือว่า เอ่อ โดยรวมแล้วเนี่ยเรารับได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยไปลืมคนเก่าให้ได้ซะก่อน คนใหม่เข้ามาเขาจะได้ไม่เจ็บนะ แล้วก็เลือกดีๆค่ะ เลือกดีๆ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาหลายคนมากนะ ชาวราศีธนูในช่วงนี้มีเสน่ห์ จะมีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีเข้ามานะคะ ต่อไปคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่ คู่ของคุณหรือไม่ก็คุณเนี่ยมีเกณฑ์อยากที่จะแต่งงานนะ อืม มีความคิดอยากแต่งงาน คู่ของคุณเป็นคู่ที่รูปร่างหน้าตาดีนะ โอ้ จริงๆคุณคิดมาแล้วอะว่าคุณจะเลือกคนเนี้ย ชาวราศีธนู คนคนนี้คุณคิดมาดีแล้ว แล้วเขาก็เป็นคนที่ขยันมากๆเลย เป็นคนรูปร่างหน้าตาดี อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับคนคนนี้นะ ซึ่งเขาเองก็คิดแบบเดียวกับคุณ เขาเองก็คิดแบบเดียวกับคุณนะ แต่ช่วงนี้คุณจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจรู้ไหม เพราะว่าจะมีไพ่ฉุดขึ้น ไพ่ฉุดเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะมีเกณฑ์ทะเลาะกันนะ มีเกณฑ์ทะเลาะกัน อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพาคู่คุณนะคะ ไปทำบุญนะ ไปทำบุญคู่หรือกรวดน้ำคู่ กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร เอ่อ หรือว่าคนรักเก่าในอดีตชาตินะคะ มันจะช่วยให้ความรักของคุณเนี่ยราบรื่น เพราะคู่ของคุณเนี่ยดีอยู่แล้วนะ ชาวราศีธนูดีมากๆเลย ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงนะคะ ต่อไปคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูเหมือนกับว่าคุณสองคนเนี่ยมีนิสัยคล้ายๆกันนะ อาจจะเป็นนิสัยเรื่องการกินหรือไม่ก็อาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกัน อืม ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อย เดือนนี้ทะเลาะกันบ่อยนะคะ เดือนนี้ทะเลาะกันบ่อยเนาะ แล้วก็คู่ของคุณเป็นคนที่เซ็กจัดมากๆเลยนะ ทั้งคุณและก็เขาเลยเซ็กจัดมากๆเลย เอ่อ มีเกณฑ์รู้จักกับคนคนนี้ ผ่านการแนะนำจากคนที่รู้จักมานะ อืม ผ่านผู้ใหญ่แนะนำมา ถามว่าดีไหมคนเนี้ย ไพ่บอกว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะ จริงๆแล้วเขาเป็นทางเลือกที่ดี เขาเป็นคนดีนะคะคนเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ อาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้เนาะ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าจะยังไงต่อกับเขานะ จะยังไงต่อกับเขา เพราะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมีสิทธิ์เลือกเลยนะ มีสิทธิ์เลือกทั้งคู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคนคนนี้จะสามารถไปต่อได้หรือเปล่านะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่มีอะไรอยากบอกอยากเตือนชาวราศีธนูในเดือนนี้ไหมคะ ชาวราศีธนูไพ่บอกว่าในเดือนนี้คุณต้องใจเย็นให้มากๆ มีสติให้มากๆนะคะ แล้วก็อยากทำอะไรให้ศึกษาเรียนรู้ให้ดี ให้ศึกษาให้เรียนรู้ให้ดี ให้รู้ให้แจ่มแจ้ง แล้วลงมือทำ แล้วทุกๆอย่างจะประสบความสำเร็จ ให้ไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญ ปิดทองพระ อะไรพวกนี้นะคะ จะดีจะเสริมดวงของคุณมากๆเลยชาวราศีธนูนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ